ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100%นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวของอาชีพ Dark Lord กันนะครับ ว่าตัวของอาชีพ Dark Lord เนี่ยเราจะเล่นสายไหนกันดีนะ พอดีว่ามีหลายคนเนี่ยก็สอบถามเข้ามาเยอะใช่ไหมนะครับ ว่าสายนี้ดียังไง และคือตัวของสายนี้คือดียังไงนะครับ เราจะเล่นสายไหนดีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกเล่นสายไหนดีนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมขอบอกก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นตัวของสายบัญชาการนะครับ หรือว่าสายคำสั่งนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยเล่นใน PC แล้วนะครับ มันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับก็ในตัวของเวอร์ชันนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบดูนะเพราะว่าผม ยังไม่ได้ไปอัพตัวของสายบัญชาการหรอกนะครับ แต่ว่าผมลองเล่นสายที่ คิดว่าถ้าเป็นสายบัญชาการเนี่ยมันก็จะต้องเล่นประมาณนี้แหละนะครับผมก็เลยไปลอง test ดูนะครับ ก็ไม่มีภาพให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับตัวของสายแกร่งเนี่ยนะครับ คือเหมาะมากนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นตัวของอะไรก็ตามแต่ล่าบอสใช่ไหมนะครับ หรือว่าจะฟาร์มจะฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า skill ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะนับ P attack เป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นสายแกร่งเนี่ย เราจะต้องเอาตัวของ status นะครับไปลงพลังอยู่แล้ว เพราะว่าตัวของสายแกร่งเนี่ยนะครับ เวลาที่เราลง พลังนะครับ คือเราจะได้เป็นพลังโจมตีกายภาพมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น damage ทางกายภาพใช่ไหมนะครับ มันก็จะไป combo กับ skill ของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่า skill ของเราเนี่ยมันจะทำ damage กายภาพนะครับทุก skill เลยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ทุก skill เลยนะครับจะเป็น damage กายภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนก็น่าจะพอเดาออกใช่ไหมว่า ถ้าในเมื่อ skill เนี่ยมันปูทางมาเป็นสาย P attack ทั้งหมดเนี่ยนะครับสายคำสั่งเนี่ยมันจะยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับผมก็ต้องตอบตามตรงแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นเซิร์ฟนอกหรือว่าเซิร์ฟเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสายคำสั่งเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือถ้าเราไปเล่นเนี่ยมันก็จะทำให้ skill ของเราเนี่ยมันเบานะครับskill ของเราเนี่ยมันจะเบาลงนะครับแต่ว่านกเนี่ยมันจะจิกแรงขึ้นนะครับเราเนี่ยจะถึกขึ้นเมื่อเราเนี่ยสู้กับคนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ stack นี่เลยนะครับจะเป็น stack ของสายคำสั่งใช่ไหมเวลาที่เราอัพเนี่ยนะครับเราจะได้ลด damage PVP นะครับแล้วก็จะเป็น damage เหยี่ยวนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือก็คือนกจิกแรงขึ้นและเราก็ถึกขึ้นแต่ว่า damage ของเราเนี่ยมันไม่แรงนะครับพวก skill อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แรงเพราะว่าเราไม่มีตัวของ status นะครับที่จะไปลง strength นะครับ นี่จะเป็นเหตุผลนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาถึงไม่เล่นสายคำสั่งกันนะครับแต่สายคำสั่งเนี่ยนะครับถามว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันจะเล่นยังไงนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็ถ้าเราเล่นสายคำสั่งใช่ไหมเราเนี่ยจะไม่เอาตัวนะครับของเราเนี่ยไปแนบสู้กับใครก็ตามแต่นะครับสายที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือเป็นสายวิ่งนะครับเวลาที่เราวิ่งอย่างเงี้ยนะครับคือตัวของหลอดเนี่ยนะครับคือมันจะวิ่งไวใช่ไหมไม่ว่าเราจะปล่อย skill หรือว่าจะทำอะไรนะครับคือหลอดก็จะอยู่บนม้าตลอดเวลาถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการต่อสู้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะไม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะครับที่เวลาเขาสู้เนี่ยก็จะต้องลงจากสัตว์ขี่ถูกไหมเวลาที่เขาไล่เราเนี่ยก็จะเดินช้านะครับหรือว่าเวลาที่เขาหนีเราเนี่ยก็จะหนีเราช้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วสายคำสั่งนะครับเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยวิธีการสู้กับคนเนี่ยนะครับก็เราจะทำการนะครับกดโจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เอานกไล่จิกนะครับอันนี้คือวิธีเล่นเลยนะซึ่งจิกแรงหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่เคยลองพูดไม่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเวลาที่ศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาหาเราหรือว่าอาชีพไหนก็ตามแต่นะครับคือเราจะไม่ยืนบวกซึ่งหน้านะครับคือเรากดแค่โจมตีทีเดียวนะครับกดโจมตีทีเดียวแล้วก็ให้นกเนี่ยไล่จิกเลยนะครับนกก็จะไล่จิกไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่หลุดระยะนะครับคือเราจะต้องไล่ไปเรื่อยๆนะสมมุติว่าถ้าศัตรูไล่เรามาใช่ปะเราก็เดินหนีนะครับเดินหนีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าศัตรูยังตามมาอยู่เนี่ยนกก็จะทำการจิกไปเรื่อยๆนะครับจิกจนตายเลยนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูรู้ว่าไล่เราไม่ทันนะครับเพราะว่าขึ้นสัตว์ขี่ไม่ได้นะเพราะว่านกเนี่ยมันจะจิกอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยขึ้นสัตว์ขี่ไม่ได้ก็จะไล่เรามาไม่ทันนะครับหรือว่าถ้าศัตรูหนีนะครับเราก็แค่หันหลังกลับไปวิ่งไล่แทนนะครับซึ่งนกก็จะทำการจิกไปเรื่อยๆนะครับจิกจนตายเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่าให้มันหลุดระยะนะครับซึ่งถามว่าระยะเนี่ยมันกว้างประมาณไหนนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องเห็นตัวนะครับถ้าไม่เห็นตัวเนี่ยหลุดพ้นหน้าจอไปเนี่ยผมคิดว่านกเนี่ยก็น่าจะเลิกจิกแล้วนะครับหรือก็คือมันเป็นสายที่เอาไว้วิ่งไล่นั่นแหละนะครับวิ่งไล่อะไรเงี้ยวิ่งไล่วิ่งหนีก็ได้นะครับคือนกมันก็จะจิกเรื่อยๆจิกจนตายนะครับอันนี้ก็เป็นสายคำสั่งก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยชอบแบบไหนแต่ว่าตัวของสายคำสั่งเนี่ยแน่นอนนะครับคือ skill ของเราเนี่ยมันเบาใช่ไหมนะครับ skill ของอาชีพหลอดเนี่ยนะครับที่เราจะใช้ skill ฟาร์มเนี่ยมันเบาใช่ไหมนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านกเนี่ยมันจะจิกแรงแค่ไหนนะครับย้ำอีกทีก่อนนะครับซึ่งวิธีการฟาร์มเนี่ย damage หลักๆของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรามากกว่านะครับที่เราปล่อย skill ปิดมอนเนี่ยไวมากน้อยแค่ไหนนะครับถูกไหมก็ อาจจะฟาร์มช้านะครับอันนี้พูดก่อนแล้วกันนะครับว่าอาจจะฟาร์มช้านะครับแล้วก็ล่าบอสช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะส่วนถ้าเป็นสายพลังเนี่ยมันครอบคลุมมากกว่านะครับคือฆ่าคนก็ดีนะครับหรือว่าฟาร์มบอสก็ดีลงหอคอยก็ดีนะครับฆ่าคนก็ได้ใช่ไหมหรือว่าจะฟาร์มบอสก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายพลังกับสายบัญชาการเพื่อนๆก็น่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดู skill กันบ้างนะครับ skill ของอาชีพ Dark Lord นะครับผมก็ได้ทำการลอง test หลายครั้งหลายครานะครับรีเพจเนี่ยไปหลายรอบอยู่เหมือนกันก็ได้ผลสรุปนะครับว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันเน้นใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับก็สำหรับตัวของเพลิงนะครับมรสุมนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ฟาร์มนะครับหรือว่าตีบอสนะครับหรือว่าจะ ลงหอคอยนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการฆ่าคนนะครับผมลอง test ดูแล้วนะครับคือไม่เหมาะกับการฆ่าคนซึ่ง skill ฆ่าคนเนี่ยจะเป็น skill โซ่ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลยนะครับไม่รู้ว่ามีบอสเหลืออยู่หรือเปล่านะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรา test ตัวทองก็ได้นะครับเพราะว่าตัวทองเนี่ยมันก็คล้ายๆบอสเหมือนกันเนาะอันนี้คือผมใช้ skill เพลิงนะครับเอามาฟาร์มนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดู damage ตอนที่บอสตายนะครับว่า DPS ของผมเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น damage ดูตรงที่เราโจมตีเนี่ยนะครับ damage มันจะแกว่งๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะดูที่ DPS ละกันนะครับ damage ต่อวินาทีนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมใช้ skill เพลิงนะครับผมใช้ skill เพลิงนะครับซึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเลเวล skill เนี่ยมันเท่ากันนะนี่เลยนะครับเลเวล4กับเลเวล4นะครับตอนนี้บอสก็ใกล้จะตายแล้วนะครับซึ่ง DPS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ368นะครับ368นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะตีตัวเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายแนวนะครับขี้เกียจรอบอสนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการโจมตีไปเลยนะครับนี่อันนี้รอบนี้เนี่ยจะเป็น skill โซ่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า damage DPS เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38,000ใช่ไหมนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวลองดูรอบนี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่า DPS มันไม่ค่อยขึ้นเลยนะเนี่ยตกลงด้วยนะครับเหลือ 32,000นะครับเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้บอสมันยังไม่ตายเนาะตีไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวทองก็ใกล้ตายแล้วนะครับซึ่งตัวของ damage ต่อวิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 33,000นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวของ skill เพลิงเนี่ยจะดีกว่านะครับหรือก็คือเวลาที่เราล่าบอสลงหอคอยฟาร์มตัวทองนะครับ skill นี้เนี่ยจะใช้ได้ดีกว่านะครับส่วน skill โซ่เนี่ยผมได้ทำการลอง test กับคนแล้วนะครับระหว่าง skill เพลิงกับตัวของโซ่เนี่ยโซ่แรงกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว skill โซ่เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ฆ่าคนเท่านั้นนะครับส่วนตัวของ skill เพลิงเนี่ยจะใช้ฟาร์มนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยถามว่าอ้าวแล้วคือเราจะอัพ skill ไหนก่อนนะครับถ้าใครที่แบบมีเศษ skill น้อยนะครับซึ่ง skill ตัวของเพลิงเนี่ยผมก็ได้ทำการลอง test ดูเหมือนกันนะครับมันเบากว่าโซ่เนี่ยไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เบากว่านะครับคือเบากว่าค่อนข้างแบบพอประมาณนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะถ้าใครที่มีเศษ skill น้อยผมจะแนะนำว่าให้อัพ skill เพลิงก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเราจะต้องล่าบอสฟาร์มกันอยู่แล้วถูกไหม skill เพลิงนะครับจะเหมาะมากกว่านะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับก็ให้อัพ skill นี้ก่อนนะครับผมต่อมาเนี่ยถามว่าอัพ skill ไหนนะครับผมจะแนะนำว่าให้ไปอัพตัวของ skill โซ่ละกันนะครับเพราะว่างบมันค่อนข้างน้อยนะครับ skill โซ่เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวของพลังแห่งความมืดเนี่ยเรียกได้ว่าแพงมากนะครับก็อาจจะอัพได้แค่สูงสุดก็คือเลเวล3สายเติมน้อยเติมปานกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่แค่เลเวล3นะครับต่อมาก็ให้ไปอัพแยกพิภพนะครับอันนี้คือผมไล่เรียงให้นะ1นะครับมีเพลิงนะครับที่จะต้องอัพก่อนนะครับ2เนี่ยก็จะเป็นตัวของโซ่นะครับแล้วก็3จะเป็นพลังแห่งความมืดนะครับ4ก็เป็นแยกพิภพนะครับส่วน skill ปะทะเนี่ยไม่ต้องอัพนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของอาชีพ Dark Lord นะครับแล้วก็การอัพ skill นะครับแล้วก็สายใช่ไหมสายอาชีพนะครับระหว่างพลังกับสายบัญชาการนะครับว่าเราจะเล่นสายไหนก็ทำการบอกไปให้หมดแล้วนะครับก็ลองตัดสินใจดูพิจารณาดูนะครับว่าเราจะเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับอัพ skill ไหนอะไรยังไงก็ลองดูละกันนะครับผมก็ได้ทำการแนะนำไปหมดแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยละกันก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ